ทักทายทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนักร้องมากด้วยความสามารถและประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับ ศิลปินชายครับ เป็นนักร้องชาย ร้องทั้งแนวสตริงและก็แนวลูกทุ่งครับ แต่ลูกทุ่งประสบความสำเร็จสูงมากจนเป็นเจ้าชายลูกทุ่งเลยครับ ฉายา ศิลปินที่มีชื่อว่าก็อต จักรพันธ์อาบคอนบุรี หรือณปัจจุบันเปลี่ยนเป็นจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชติขออนุญาตเรียกสั้นๆแล้วกันว่าคุณก๊อตนะครับ คุณก๊อตจักรพันธ์นะครับ เป็นคนโคราชนะครับ นครราชสีมา เกิดที่ ตำบลคอนบุรีครับ จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรคนที่สามนะครับ จากทั้งหมดสี่คน มารดาเป็นคนโคราชนะครับ ส่วนบิดาเป็นชาวอเมริกัน ซึ่งเป็นทหาร ตอนนั้นก็ประจำการที่โคราช ก็เลยได้พบแล้วและ รู้จักกับ คุณแม่ของคุณก๊อต ซึ่งขณะนั้นคุณแม่ของคุณก๊อตก็เป็นแม่ครัวที่ทำอาหารอยู่ในค่าย จี ไอ ค่ายทหารนะครับ ต่อมา ก็ คบหาดูใจกันจนแต่งงานครับ แล้วก็มี ลูกด้วยกันทั้งหมดสี่คนครับ หลังจากนั้น บิดาคุณก๊อตนะครับ ก็ต้องกลับไปที่สหรัฐอเมริกา ถูกเรียกกลับไป ที่ประเทศบ้านเกิดครับ และตัวบิดาของคุณก๊อตก็หมุนเวียนไปประเทศ ต่างๆครับ ไปอีกหลายประเทศจนขาดการติดต่อ สมัยก่อนการติดต่อก็ไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้ครับ ก็จะเป็นจดหมายอย่างเดียวเลย ด้านคุณก๊อต ก็ไม่ได้เห็นหน้าคุณพ่ออีกเลย ไม่มีแม้กระทั่งรูปภาพ ที่ได้เก็บหรือได้ฝากไว้นะครับ ด้วยมารดาคุณก๊อตมีลูกถึงสี่คนตัวคนเดียวครับ สามีจากไปก็ทำให้ ครอบครัวลำบากครับ สมัยเด็กๆ คุณก๊อตก็จะเป็นเด็กที่เงียบนะครับ แล้วก็ค่อนข้างลำบากจากฐานะทางบ้านที่ยากจนนะครับ ด้วยมารดาต้องดูแลลูกถึงสี่คน พี่ๆน้องๆเรียนได้แค่ชั้นประถมสี่ก็ต้องหยุดการศึกษาแล้วก็ออกมาทำอาชีพทำมาหากินนะครับ ทั้งพี่สาวและก็พี่ชาย ต่างก็ได้เรียนแค่ชั้นประถม ตัวคุณก๊อต มารดาก็เลยส่งไปอยู่กับตากับยายที่โคราชครับ คอนบุรี ซึ่งตอนนั้นเขาอายุหกขวบ แต่ก็จะไม่ได้เรียนหนังสือครับ ต่อมามีคนที่รู้จักกัน ก็ขอรับเลี้ยงไปอุปการะครับ ไปเป็นบุตร ก็เลยต้องไปอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ฝ่ายมารดา ก็ตัดสินใจยกให้นะครับ เพื่อเป็นอนาคตของลูกตัวของคุณก๊อตเอง ด้านบิดาบุญธรรมและมารดาบุญธรรม ซึ่งเป็นครอบครัวทหาร ก็ดูแลคุณก๊อตเป็นอย่างดีครับ ชีวิตก็เปลี่ยนแปลง คุณก๊อตได้มีห้องของตัวเอง ได้เข้าโรงเรียน ได้รับการศึกษาที่ดี รวมถึง ได้ฟังเพลงลูกกรุงจากที่บิดาบุญธรรมชอบฟังนะครับ ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ซึมซับ การฟังเพลง แนวเพลงเสียงเพลงไปในตัวครับ ในยุคนั้นการเดินทางการสื่อสารลำบาก คุณก๊อตก็เลยไม่ได้กลับมาเยี่ยมแม่ ไม่ว่าจะปัญหาจากการเงิน รวมถึงมารดาก็ ค่อนข้างลำบากฐานะยากจนครับ ก็ไม่มีโอกาสมาเยี่ยมทาง ตัวคุณก๊อตที่จังหวัดกาญจนบุรีเช่นกัน จนกระทั่งคุณก๊อตเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้วนะครับ ปหกแล้ว ทางบิดามารดาบุญธรรมสืบมาจนพบว่ามารดาคุณก๊อตอยู่ที่บ้านเช่าแถวสามแยกปักธงชัยที่โคราช ทางตัวคุณก๊อตก็เดินทางมาหา โดยเดินทางลำพังจากกาญจนบุรีมาที่โคราช จนได้พบแล้วก็ได้เจอกับมารดานะครับ แล้วก็ได้เจอ กับสามีใหม่ของมารดา ต่อมาคุณก๊อตก็เรียกว่าป๋านะครับ ทางด้านคุณตัวคุณก๊อตก็ตัดสินใจกลับมาอยู่ที่โคราชครับ แต่ก็มีผลครับก็คือตัวคุณก๊อตก็ไม่ได้เรียนต่อ ซึ่งป๋าเลยให้คุณก๊อตทำงานกับอู่ซ่อมรถของ ตัวแกนะครับ เริ่มจากการเป็นเด็กฝึกงาน คุณก๊อตก็ทำไปเรื่อยครับ ต่อมาก็เป็นช่างทำสีรถ ตอนนั้นอายุแค่ประมาณ สิบสาม ขวบ สิบสาม ปีเองครับ ทำงานไปได้สักพักชีวิตผันเปลี่ยน อีกครั้งหนึ่งต้องกลับไปอยู่กับตากับยายที่คอนบุรี เพราะว่าน้าของตัวคุณก๊อต จะเข้าไปเรียนที่กรุงเทพครับ ก็เลยต้องไปเลี้ยงควาย ควายตอนนั้นก็มีสามตัวครับ เลยต้องไปเลี้ยงแทนน้า ก็เลยต้องมีการปรับตัวใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยที่บ้านยายเป็นชนบทกันดารไม่มีไฟฟ้า ตัวคุณก๊อตเองก็อย่างที่เราทราบเป็นลูกครึ่ง หน้าตาผิวพรรณ ก็จะแตกต่างกับคนไทยนะครับ แต่แกก็ปรับตัวจนได้ครับ แล้วก็มีเพื่อนตามท้องทุ่งนาที่เลี้ยงควายด้วยกัน ผ่านมาเรื่อยๆครับ มีอยู่วันหนึ่งต ตัวคุณก๊อตก็เลี้ยงควายตามปกติ ปรากฏว่าไปพบวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องหนึ่ง เก่าๆครับ มีสนิม แต่ยังใช้งานได้อยู่ห่อผ้าไว้ วางไว้ที่กลางทุ่งนา คุณก๊อตก็เก็บมา แล้วก็เอามาฟังเพลงครับ ซึ่งเพลงสมัยนั้นก็เป็นเพลงลูกทุ่ง ตัววิทยุเครื่องนี้ก็เป็นเสมือนเป็น สิ่งที่ทำให้คุณก๊อตซึมซับ โดยที่เปิดฟังแล้วก็ร้องตาม เพลงลูกทุ่ง ซึ่งตอนนั้นก็เป็น ช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หลังจากเลี้ยงควายได้สี่ปีครับ ก็ ต้องจากตายายอีกครั้งกลับไปอยู่กับมารดา แล้วก็ได้ทำงานเป็นช่างเหมือนเดิม คุณก๊อตทำงานก็หยุดทุกวันอาทิตย์ครับ ก็จะเข้าไปในตัวเมือง ซึ่งในตัวเมืองก็จะมีการจัดประกวดร้องเพลง โดยผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศก็จะถูกส่งเข้าไปประกวดที่รายการชุมทางคนเด่น ซึ่งตอนนั้นเป็นของคุณประจวบจำปาทองค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ ตัวคุณก๊อตก็ไปดูทุกครั้ง อยากประกวดเหมือนกันครับ แต่ตอนนั้นก็ด้วยความอายและก็ไม่กล้าครับ ก็เลยไม่ได้ประกวด ต่อมาก็เลิกเป็นช่างครับ โดยมาสมัครที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งใกล้กับเวทีที่ประกวด ก็ได้เป็นพนักงานเสิร์ฟ ดังนั้นทำให้ทุกครั้งที่มีการประกวดก็จะไปดูครับ โดยไปกับเพื่อนที่ชอบดูเหมือนกัน ตัวคุณก๊อตเองก็ชอบร้องเพลงไปเรื่อยๆครับ เวลาทำงานก็ร้องเพลงไปด้วย เป็นการฝึกในตัวครับ ส่วนใหญ่เพลงที่ร้องก็จะเป็นเพลงของคุณสายันสัญญา และก็คุณยอดรักสลักใจ สุดท้ายท้ายสุดก็ได้เข้าประกวดครับ ได้เข้าร่วมการประกวด โดยใช้เพลงที่เข้าประกวดของคุณสายันและก็คุณยอดรักครับ พอได้เข้ารอบทางผู้จัดก็จะให้ไปร้องในห้องบันทึกเสียงครับ แล้วเพื่อจะนำไปเปิดในรายการวิทยุ จากนั้นก็จะให้ผู้ฟังคนทางบ้านมาตัดสินว่าใครสมควรเป็นผู้ชนะ ตัวคุณก๊อตก็ยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่าทางรายการวิทยุก็ยังไม่ได้เปิดให้ทางผู้คนทางบ้านตัดสิน ระหว่างนั้นเซลแมนขายเครื่องเสียงมาพักที่โรงแรมที่คุณก๊อตทำงานอยู่ครับ ก็นำเครื่องเสียงมาทดสอบ ซึ่งเขาก็จะร้องเพลงทดสอบ แล้วก็เลยให้คุณก๊อตช่วยร้องเพลงทดสอบครับ เนื่องจากได้ยินเสียงคุณก๊อต ซึ่งทำให้ตัวของเซลแมนท่านนั้นชอบในเสียงของคุณก๊อต ก็เลยชวนคุณก๊อตไปช่วยขายของชวนไปอยู่ด้วย ซึ่งคุณก๊อตก็ตัดสินใจไปอยู่ด้วยครับ เพราะว่าได้ทั้งเงินเดือนแล้วก็สนุกกับการที่ได้เดินทางและได้ร้องเพลงสนุกในอาชีพที่ได้ทำครับ วนไปตามแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดไปเรื่อยครับ สองปีตัวคุณก๊อตไม่ได้กลับไปที่บ้านเลย จนมากระทั่งวันหนึ่งครับ ก็ไปในพื้นที่จังหวัดระยอง เป็นคาเฟ่ที่คุณก๊อตเห็นแล้วก็ชอบครับ หัวหน้าคุณก๊อตก็เลยฝากให้ทำงานที่คาเฟ่แห่งนี้ แต่ทำที่คาเฟ่แห่งนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ขึ้นร้องเพลงเลยครับ ได้เป็นแค่พนักงานเสิร์ฟจนเป็นหัวหน้าพนักงานเสิร์ฟ ต่อมาไม่นานครับ ก็ย้ายถิ่นฐานไปที่พัทยาตามที่เพื่อนชักชวนไป เขาทำไปเรื่อยครับ จนไปอยู่ที่หนึ่งที่สถานที่นี้ทิปทิปหลักหมื่นครับ เงินเดือนไม่เยอะแต่ได้ทิปเยอะ แกก็เลยปักหลักทำงานที่นี่ ทำที่พัทยาได้ประมาณหนึ่งปีครับ ก็ย้ายมาร้านอีกร้านหนึ่งครับ ชื่อว่าร้านไอซ์แลนด์นะครับ เป็นร้านของคุณอนุวัฒน์ คุณอนุวัฒน์ก็เป็นโปรดิวเซอร์ของค่ายคีตาครับ และโอกาสแรกก็มาถึงครับ คุณก๊อตก็ได้ไปทดสอบเสียงที่กรุงเทพ แต่โอกาสแรกไม่สำเร็จครับ ทดสอบเสียงแล้วไม่ผ่าน ก็เลยต้องกลับมาทำงานเหมือนเดิม หลังจากทำงานไปอีก สามสี่ เดือนครับ โอกาสที่สองก็เข้ามา ก็ได้มาเจอกับคุณเต๋อครับ คุณเต๋อเรวัตพุทธินันท์ ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของอีกค่ายครับ ค่าย จี เอ็ม Grammy ตอนนั้นก็ เป็นค่าย Grammy Entertainment ครับ ก็มีการปรับตัวหลายอย่างครับ ต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมค่อนข้างมากมายนะครับ ก่อนออกอัลบั้ม ไม่ว่าจะเป็นการร้องภาษา การทำงานในห้องอัด ปรับปรุงบุคลิกเพื่อนร่วมรุ่น ศิลปินรุ่นเดียวกันที่เข้าร่วมฝึกด้วยก็คือคุณใหม่เจริญปุระ ซึ่งอยู่ในยุคเดียวกันครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทางแกรมมี่ก็ มีการ มีแผนการจะผลิตอัลบั้ม ชุดแม่ไม้เพลงไทยครับ ซึ่งเป็นเพลงของคุณสุรพล สมบัติเจริญ คุณเต๋อเรวัตพุทธินันท์จึงเสนอชื่อ คุณก๊อตเข้าไป แล้วโอกาสก็มาถึงครับ ได้ออกอัลบั้มแรกชุดที่หนึ่งครับ ในเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งอัลบั้มนี้ก็ ขายได้ดีนะครับ มียอดขายที่ดี ต่อมาคุณก๊อตก็ได้มีงานแสดงเพิ่มขึ้น เป็นที่ ได้รับความนิยมแล้วก็เริ่มมีชื่อเสียง ตัวคุณก๊อตก็เข้าไปคุยกับทางแกรมมี่ครับ แล้วก็คุยกับคุณเต๋อ ว่าเขา อยากจะทำเพลงไทยสากล พอยุคนั้นปีนั้นพศนั้น เพลงไทยสากลค่อนข้างมีกระแสและเป็นที่นิยมมาก เป็นช่วงที่เพลงลูกทุ่งค่อนข้างค่อนข้างจะ drop ลงนะครับ ตัวคุณเต๋อเอง บอกกับทางคุณก๊อตว่าตัว คุณก๊อตเหมาะกับเพลงลูกทุ่ง แต่ถ้าจะลองทำดูก็ได้จะให้ลองทำดู ดังนั้นอัลบั้มที่สองของคุณก๊อตก็เกิดขึ้นมาเป็นแนวสตริง มีชื่ออัลบั้มชื่อว่า ก๊อตช็อต ซึ่งเป็นเพลงสตริง ได้รับความนิยมมีคนรู้จักแล้วก็ร้องได้หลายเพลงเลยในชุดนี้ ไม่ว่าเพลงฉันคนนี้ก็คน อาการน่าเป็นห่วง เพลงแพ้ครับ รวมถึงเพลงช็อต อัลบั้มชุดที่สอง อัลบั้มช็อตนี้ออกในช่วงเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลังจาก อัลบั้มที่สอง ออกมาแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ก็เลยมีอัลบั้มที่สามออกมา ก็ชื่ออัลบั้มชื่อเพราะใจไม่เหมือนเดิมครับ เป็นแนวเพลงฟังแบบสบายๆ แต่ อัลบั้มนี้ ไม่ติดหูครับ ไม่ค่อยได้รับความนิยม ทั้งๆที่มีนักร้องหญิงคอรัส ขั้นเทพมาช่วยนะครับ ก็คือคุณโบสุนิตา ดีติกุลมาช่วยร้องประสานมาร้องคอรัสให้ แต่ตัวคุณโบตอนนั้นยังไม่ได้เป็นศิลปินนะครับอัลบั้มที่สามนี้ออกในช่วงเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ เมื่ออัลบั้มที่สามไม่ประสบความสำเร็จครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คุณก๊อตก็เลยมาคุยกับคุณเรวัต พุทธินันท์พี่เต๋ออีกครั้งครับว่า อยากจะขอกลับมาร้องเพลงลูกทุ่ง ซึ่งคุณเต๋อ แกก็ดีใจมากครับ เพราะแกได้กล่าวไว้แล้วว่าคุณก๊อตเหมาะกับเพลงลูกทุ่ง ด้วยเสียงด้วยสำเนียง เหมาะสมและเข้าทางกับเพลงลูกทุ่ง และในช่วงนั้น ทางบริษัทแกรมมี่ก็ มีบริษัทย่อยขึ้นมาในเครือนะครับในกลุ่ม ซึ่งตั้งก่อตั้งบริษัทแกรมมี่โกลด์ขึ้นมา ก็จะเป็นการผลิตเฉพาะเพลง ด้านลูกทุ่ง โดยตอนนั้น ทางแกรมมี่มอบหมายให้คุณกฤษทอมัสเป็นผู้ดูแลและก็เป็นผู้อำนวยการผลิตครับคุณก๊อตและทีมงานก็มาคุยเรื่องการผลิตอัลบั้มแนวลูกทุ่งนะครับชื่ออัลบั้มที่จะตั้งชื่อไว้ก็คือชุดหัวแก้วหัวแหวนครับมีถึงเก้าชุดเลยนะครับออกภายในสองปีปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทำยอดขายไป รวมกันมากกว่าสิบล้านตลับครับในเก้าชุดชุดที่หนึ่งชื่ออกหักพักบ้านนี้ครับ ชุดที่สองความรักเหมือนยาขม ชุดที่สาม บอกรักฝากใจ ชุดที่สี่มาลัยดอกรักชุดที่ห้า สมัครรักสมัครแฟน ซึ่งห้าชุดนี้ออกใน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับแล้วก็ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็ออกชุดที่หกครับชื่อว่าจูบไม่หวานแล้วก็ชุดที่เจ็ดชื่อว่าปูไข่ไก่หลงชุดที่แปดชื่อชุดว่าในฝันและชุดที่เก้าก็คือชวนน้องแต่งงานต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ออกมาอีกสองชุดครับก็เป็นเพลงลูกทุ่งที่เอามารีมิกใหม่นะครับต่อมาปลายปีครับช่วงพฤศจิกายนในปีเดียวกันครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ออกอัลบั้ม ลูกทุ่งไทยแลนด์ครับโดยออกชุดที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ แล้วก็ลูกทุ่งไทยแลนด์ในชุดที่สองในปีถัดมาครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็จะมีเพลงวอนดีเจ อยู่ในชุดนี้ครับข้ามมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับถึงออกลูกทุ่งไทยแลนด์ชุดที่สามครับผ่านมาอีกสองปีครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ต้นปีครับมกราคมคุณก๊อตก็ออกชุดที่สี่ครับชื่อว่าชุดเจริญเจริญครับชุดที่ห้า ชุดขอโทษที่คิดถึง ออกมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในเดือนตุลาคมครับแล้วพอ ข้ามไปอีกสองปีครับ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ออกชุดที่หกครับชื่อชุดคุณโอเคไหมชุดที่เจ็ดเพชรตัดเพชรออกมาในเดือนกันยายนพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับโดยชุดนี้ร้องกับนักร้องลูกทุ่งหญิงหลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณปาวลีคุณแพรวาคุณตั๊กแตนชลดาคุณต่ายอรทัยคุณอาภาพรนครสวรรค์รวมถึงมีคุณยาย่าหญิงด้วยครับคุณเอิญคุณรัชนกแล้วก็มีร้องเพลงประกอบละครอีกหลายเรื่องเลยครับลิเกลิเกเธอคือดวงใจ ด้านรางวัลก็ได้รับเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลเมขลาจากภาพยนตร์เรื่องวันนี้ที่รอคอยครับเป็นสาขานักแสดงดาวรุ่งชาย รางวัลลูกกตัญญู รางวัลขวัญใจประชาชนแต่งกายดีเด่น ได้รางวัลพระพิฆเนศทองคำนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รางวัลคนดีศรีโคราช รางวัลที่ได้รับด้านเพลงก็ค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะนักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คำร้องยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตัวคุณก๊อตเป็นคนที่ทำงานจริงจัง แล้วก็มีนิสัยชอบทำบุญทำทานนะครับ ศิลปินต้นแบบของเขาก็คือคุณเบิร์ดธงชัย เพราะว่าคุณเบิร์ดธงชัยทำงานด้วยความสนุกสนานกับตัวงานเสมอ รวมถึงคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายครับ เป็นศิลปินรุ่นพี่ที่ให้กำลังใจและให้คำสอนที่ดีมาก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณก๊อตจักรพันธ์ อาบคอนบุรีก็ได้เปลี่ยนเป็น ก๊อตจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชติครับ ตาม ความเชื่อส่วนตัวครับ เรื่องไม่ถูกโฉลก ก็เลยเปลี่ยน ตัวคำว่าคอนบุรีธีรโชตินี้แปลว่าเมืองแห่งความรุ่งเรืองของนักปราชญ์ครับ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณก๊อตก็ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางแกรมมี่โกลด์นะครับ ก็เลยกลายเป็นศิลปินอิสระเต็มตัว ตัวคุณก๊อตเองตอนนี้ก็มีฐานะมีรายได้อะไรที่ค่อนข้างเยอะครับ ความเป็นอยู่ที่ดีก็ อย่างว่าครับชอบทำบุญ เขาก็ยังดูแลช่วยเหลือ ค่าใช้จ่ายในบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งมารดาน้อง ช่วยเหลือพี่สาว พี่ชายตามโอกาส นะครับ ก็คือ เรื่องราวของคุณก๊อตจักรพันธ์ คอนบุรีธีรโชตินะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดชอบ กดติดตาม กด Subscribe ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่รับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.